Gigabash เกมสัตว์ประหลาดตีกันที่ใกล้เคียงกับ War of the Monster เกมนี้ที่สุดละสวัสดีตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม karosPPM ครับผม และคลิปนี้ก็คือ Gigabash กับแก๊งไฟฮะ
ดูหน้ามัน
มึงลองเปรียบเทียบกับตัวอื่นในห้องอ่ะแล้วดูหน้ามันดิกิ๊กก๊อกชิบหายเลย
ไม่เปลี่ยนตัวด้วยไอ้นี่
โอ้ย
มันชอบตัวนี้หน้าเหมือนมันดิ นี่มึงดูแย้ไทยแลนด์พวกกูเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
ดนตรี
ไอ้
แฮมเบอร์เกอร์กับลาวา
คุ้นเหมือนในเกม เหมือนในเกมนั้นเลยวะ
หูกอซิล่าเกิดเท่
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะคืออะไร
ไอ้กูร้องท่าบอส
ทำไมเสียงมันหลีจังวะ
นี่ก็รีบมาหากูเหลือเกิน
เออ
ไอ้โจ้อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมเอาไปสัตว์
เฮ้ยทำไมอัน
ไม่
เป็นไรกูพวกมึงอะกูทำอะไรมึง
แฮมเบอร์เกอร์เอ้าไม่โดน
นี่
เออ
ตีกู
ส้นตีน ไอ้เหี้ยส้นตีนพระพุทธองค์ใส่หน้ากูเลยจังเออ
เอ้ยโอ้โหตีแรงไงวะ
โอ้โหมันเอาตึกปาใส่กู แล้วกอซิล่าทำไมมัน ulti ไวจังวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกันไอ้สัตว์กอซิล่ามา
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่กู
ความมึงละไอ้
เอ้ยลาวา
อดูเคนอดูเคนเออ
เอ้ยโอ้โห
ขากูขากู
มันจบ
โอ้
มันจบที่กู
อย่าไอ้ตั้ม
โหแปลงร่างอู้อย่างเท่
ไอ้โจแป๊บนึงโจ
ทำไมมันเกิดมาเท่จังวะโจ
ไอ้โจ ไม่กูจะตายไม่ได้กูต้องมีลูกเมียเออ
เรียบร้อยสมแล้วกูโดนสับอีก
กูต้องกลับไปดูเรื่องลูกเมีย
โจ กูยังไม่ได้เห็นท่าเฮียอะไรของตัวเองเลย
เออ
เออ
กูลงทุนก็ได้กูลงทุน
เอ๊ะ
อัพคาไม่เบ็ด
ที่ไหนทำอะไรกูไว้ตอนนั้น ที่ไหนทำอะไรกูไว้ตอนนั้นเออไอ้โจไอ้โจไอ้ไหนทำอะไรกูไว้ตอนนั้น
เออเออ เออ แม่งแค้นของหุ่นว่ะ
มึงมาได้ดิเกียร์ละวามาดิ
อติ
หายแล้วเต็มหน้าเลย
เพิ่งเอาไอ้เหี้ย
อะไรทำอะไร
น้องอย่างเท่สัตว์พลาด
โจโจ
เรียบร้อยจืดเลยกู
ไหนดอกคิกกูเหรอเต้ดอกคิกกูใช่ไหม
ไอ้โจโจไอ้โจไอ้โจเอามาดิเอามาดิ
ไอ้เหี้ยมันเร็ว
เอ้า
มันลุมกู
ไอ้นี่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเออสวย
ไอ้เหี้ยอย่าเอามัน เอ๊ะเหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะดิเอ๊ะเอ๊ะไอ้เหี้ยกูจะตาย
เอ๊ะมึงอะ
เอ๊ะ
กูจะตาย
เอ๊ะเอ๊ะ
ก่อน
กัน
เออ
อู้
บิน
เฮ้ยกูได้ตัวใหม่เพราะมึงจะเป็นตัวอะไรไม่รู้ กูคือตึกจุดสุดยอดของสัตว์ประหลาดให้สัตว์ เดี๋ยวก่อนกูอยากดูตัวดอกไม้เกิด
เออ
โฟกัสผิดจุดไอ้เชี่ยไม่เห็นเลย
โอ้
ไอ้โจไอ้โจมันเกิดมาจากส้วมเว้ย
กูโผล่มาจากแบบ
กูมองไม่เห็นไอ้โป่งเลยอะ
กูหลุดขอบ กูหลุดขอบจอตอนเกิดอ่ะ
เอออู้แรงจังวะ
เออ
สู้สู้สู้กันไปลูก
เจ้ากูแดกมึงอยู่เหรอ
นั่นแหละ เอ้ย
ไปนึงนะ
อีดอกไอ้เชี่ยนี่เจอโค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 ไอ้สัส
เออยิงไป
เออ
กูว่าเพิ่มเลือดนิดนึงดีกว่าไอ้เชี่ยนี่กูเกลียดไอ้ขาเนี่ย
ขออุ้มหน่อย
ไอ้
เออใครทำถังระเบิดอีก
เยตี
ไป
ใครก็ได้ฆ่าไอ้เยตีนี่ฆ่าแม่งก่อนเนี่ย
เออ ไปไปไป เพื่อ
มึงแปลงร่างได้บ่อยจังวะไอ้ห่าเนี่ย
มันได้ตีบ่อยด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยค้างเลยอะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้เฮ้ปะทะกระตึกไอ้
ไป
กูเกลียดไอ้เหี้ยนั่นน่ะฆ่าแม่งก่อนดิ
มานี่เออ ตัวมึงใหญ่กู ไอ้ขี้มานี่ดิไอ้ขี้มึงมานี่ดิ
ว้าย
ให้กู
เออ
ไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้สัตว์ฆ่าอะไรวะน่ะ
ไปแน่เลยเหี้ย
ตาย
เหี้ยแก
อู้ตัวอะไรวะใหญ่จังวะน่ะ
น้า
แล้วกูอยู่กู
กินได้ไหมน่ะ
แล้วก็ฆ่ากู
อ้าวกูอยู่ไหนแล้ววะ
ไอ้สัตว์
โจกูกินมึงอยู่โจ
ช่วยกูได้
เอา
ไอ้โจกูช่วยชีวิตมึงกูช่วยชีวิต
ช่วยมึงก็ขี้แล้วมาดูตึกแปลงร่างหน่อยพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อยู่กูช่วยชีวิตมึงอยู่ เฮ้ย โจกูช่วยชีวิตมึง
ไอ้โจ๊กนี่แหละตะโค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 
เอาอีกแล้ว
กินไอ้เหี้ยแล้วกันดีกว่า คอมโบเยอะแท้
ไปแล้วกูไปแล้ว
เอาเต้ไปไหนแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
กินหน่อยโจ โจกูให้มึงได้ติ
ไอ้โจ๊กไปพ้นกูไอ้สัส
เป็นไงโจกูกินมึงปุ๊บมึงได้เลย เฮ้ย
ไอ้เชี่ย กูเกลียดไอ้เชี่ยลูกพี่
เออ
มึงตายซะไอ้มึงอมขี้เหรออมขี้เหรอฮะ
เฮ้ยมันกลายร่าง
ไก่ล่าง
เฮ้ยเอากูกดกลายร่างเลย
ไก่ล่างเป็นศพสมมึง อติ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 
โอ้
มัวแต่จะเอาอติมัวแต่จะเอาอติ
เอา
เอาแม่งตอนกูยิงพอดีเลย
กดได้สิโอ้
และอติแม่งอย่างเถื่อน
ตัดมาลูก
เออ เอาไปแล้ว
ซัดมันเลยบ๊อบลูกพ่อ
เพราะมึงเติมตังค์เว้ยมึงโกงเว้ยมึงเติมตังค์เว้ย
นี่โคตรเท่
ถ้ามันยืนอย่างเท่เลย อีดอกไม้เก่งอ่ะ มารอบนี้กูขอรอหน่อยแล้วกันเรียกกูผู้พิทักษ์โปกไอ้สัส
อ๋อออปติมัส
เอ้า มีตัวนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ไอ้นี่เหรอ ต้องสู้กับมันเหรอ
เอ้ามี5ตัว
น่าจะกิมมิกด่านแล้วอะ
เชด
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเขาด้วยนะ
ในเนื้อเรื่องกูอยู่ทีมเดียวกับไอ้หุ่นนั่นด้วย
อย่ามาทำอะไรกู
อืมเปรต
กูรอท่าอยู
นี่แน่
เอ่อสไตล์ อะไรให้ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง
แดงเชี่ยอะไรไอ้เขียวไป
เอา
เออ
นู่น
ตายเลย
กูเล่นตัวนี้เป็นเว้ย
เอาเดี๋ยว
อะไรนะอะไรอะยานบินใครวะน่ะ แล้วใครตายไวจังวะ
เต็มพีชีไปสองรอบเรียบร้อยเลย
โอ้โห
เอ้ยยานบิน
ไอ้เหี้ยมันดึงเป็นก้อนเลยไอ้เหี้ยยานบินเนี่ยปั่นสัตว์
แกนซีชิป
โอ้กูไปแล้วกูไปแล้วเดี๋ยว
ไปอย่าโอ้โหเกือบละ
มึงคิดว่ามึงแปลงร่างแล้วมึงเก่งหรือไงเจอกู ไอ้เหี้ยยานไอ้ยานไอ้ยานส้นตีน
เก่งเก่งเลย
โอ้ยหุ่นนี่น่ารำคาญมากเลยอะ
เอาตายโอ้โหแล้วโดนกูด้วย
โจโดนลูกหลงตายไอ้เหี้ยกูค้าง
ทำอะไรไอ้หนูมึงมันแค่ร่างปลอมกู original ไอ้เหี้ยนี่ก็มานี่หลบแล้ว
เออเออ เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงจะโดนกูอย่างขอบใจโปกขอบใจขอบใจ
ของกูไอ้สัตว์กูตัวใหญ่กูบูลลี่มึงได้ ไปพ้นไปพ้นกูตัวใหญ่กูบูลลี่พวกมึงด้วย
เออ
นะ ใครกู
ใครได้วะ
เอ๊ะคนเท่
ไม่
เอา
ตายไม่โดนไม่โดน
ใครอ่ะ
ไม่โดนใครเลย
หวาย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 ไม่โดนใครเลยหวายขอบใจ
กูไม่เล่นเลย
เออ เอ้ยอย่า
ขอบใจพวก ขอบใจเต้ ไอชิปหายแล้วแม่งแปลงร่างไอ้สัสยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้แปลงร่างซะ
ก็ลงทุนแปลงร่างเลยว่ะ
สวยสวยสวยจ้อ
ไอ้โจมันยังไม่เคยตายเลยดีกว่า
สวย
เออ
เอ้ย ไอเชี่ยโจยไม่ตายจริงด้วย งั้นกูเอาเลยแล้วกันกู
เออ
last shot แม่ง กูว่าใช้ได้แหละ
รัดกู
เป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ดู ไอ้จังไร
ขโมยแม่งเลย
มึงทำกูไว้มึงทำกูไว้ เฮ้ยโตเป็นเลี้ยวพอดี
เออ โอ้ทันเว้ย กูโดดอย่างเดียว
ไอ้เชี่ยเอ้ย
กูโดดอย่างเดียว เอ้ย
กูคือสไตล์เอา
เออ
โจตีโจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรวะน่ะ
ไอ้โจยาไอ้โจเอาไอ้โปก
โอ้โหแล้วมันได้แล้วมันได้อันตีด้วย
เอาแล้วกูสวยแล้วตอนไหนวะ
โจใจดิ
กดปุ่มอะไรอะ
เฮ้ยกูได้
เดี๋ยวสอนได้ยังไงอะ
ไอ้ดู
เย้
What? อะไร
ไม่โดนใครเลย
เดินไปแล้ว
โดนอะไรอ่ะ
โจกระเด็นไปแล้วไง
นี่แหละดึงแม่งเลย
เอาไอ้โจคนตีไม่ใช่เหรอวะ
เออกูตีแตกนะเมื่อกี้อะไรวะ
น่าจะเป็นเพราะกูตีมันกูก็เลยได้มันหลุดลงมาแบบ
ดูดูดู ดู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 
ไอ้ เคียยานไอ้ยานเคีย
ดูดูโตดูโต ดูสีแดงดูสีแดงดูสีแดง
นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ บูลลี่แม่งเลยอ้า
เฮ้ย
กูเกลียดไอ้เหี้ย
ไอ้โจหนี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 
ยา ไอ้ยาเหี้ย แม่ง
หารอเลย ตีมาตีมา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้โจหันจากไวเลย
ดูดดูดดูด
เฮ้ยเอาดูดกูทำไมเรา
เอาไอ้มัว
เฮ้ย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 
เอากูตายก่อน
เอา ไปโผล่หาป้ามึงอ่ะ
อ่า
นี่แหละ
โคตรเท่
โอ้
ความยุติธรรมชนะเสมอไอ้ห่นู
ไปโผล่หาป้ามึงแน
แอร์ฟอร์สเว้ย
กูไม่ได้ทำอะไรเลยเข้ามากูระเบิดตัวตาย2ทีจบ
โอ้ย
แล้วมึงไประเบิดตัวตายทำไมวะ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Gigabash ในวันนี้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มันมั่วเกินไปนิดหนึ่งฮะเพราะบอกตามตรงขนาดผมตัดผมยังฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแถมภาพในเกมมันก็เล็กไปด้วยผมว่านะ แต่ก็นั่นแหละฮะคิดซะว่ามาดูท่า ulti แล้วก็ความเท่ของมอนในนี้ครับผมคลิปนี้ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่หรอกฮะเพราะว่าถ้าเกิดยาวเดี๋ยวหลายคนจะเหนื่อยแต่บอกตามตรงครับผมสงสารคนที่ดูในมือถือเหลือเกินเอาล่ะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ติดตามผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเพราะมีคลิปดีๆอีกเยอะเลยครับผมนอกจากคลิปนี้โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ